ครับการตั้งค่าตอบกลับอัตโนมัติเนี่ยครับก็จะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งเวลาเรา มีลูกค้าทักมาที่เพจของเรานะครับ แล้วในจังหวะที่แบบเราอาจจะไม่ได้อยู่หน้า มือถือตรงนั้นนะครับ ก็ข้อความก็จะตอบข้อความ ตอบคำถามให้เราเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้นะ เราใช้แอปคือตัวจัดการเพจนะครับในการ มาตั้งค่าตรงนี้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวจัดการเพจก็ โหลดตัวจัดการเพจก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้เราจะมา ตั้งค่าตอบกลับอัตโนมัติกับเพจตัวนี้กันนะครับ ก็ให้เรากดที่3ขีดขวามือด้านล่างครับ ก็จะเจอคำว่าตั้งค่าครับผม โอเคแล้วก็ไปที่คำว่าข้อความตอบกลับอัตโนมัติครับ ก็ ตอนนี้ข้อความตอบกลับอัตโนมัติเนี่ย ยังปิดอยู่นะครับ หรือบางท่านที่ไม่เคยตั้งค่าเลยนะครับ บางที ข้อความด้านบนเหล่านี้อาจจะอยู่ด้านล่างนะครับเป็นเมนูแนะนำสำหรับคุณนะครับ ให้เรากดคำว่าลองใช้เลยมันก็จะเด้ง ขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ ให้เราคลิกคำว่า ข้อความอัตโนมัติโอเคตอนนี้ก็แพลตฟอร์ม ตอบกลับอัตโนมัติเป็น Messenger ครับให้เรากดเปิด นะครับ พอเปิดปั๊บนะครับจะเห็นดินสอตัวนี้นะครับ ตรงนี้คือข้อความที่ทาง Facebook เขาตั้งให้เราอัตโนมัตินะครับ เราก็แก้ไขได้ครับ ลบออกแล้วเราก็พิมพ์ข้อความใหม่เข้าไป ผมก็เตรียมข้อความไว้แล้วแล้วก็กดคัดลอกแล้วก็วางเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นเราก็กดบันทึกเลยครับ แล้วก็บันทึกอีกรอบหนึ่งครับ ทีนี้ มันจะมีช่องหนึ่งครับที่เขียนว่า ข้อความระบุว่าไม่อยู่นะครับตรงนี้ ก็ให้เราปิดนะครับ ปิดเลย คือเราอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ ตรงคำถามที่พบบ่อยนะครับ กดเข้าไปตอนนี้ เราเปิดไว้แต่เราไม่ตั้งคำถามเลยนะครับ ก็เราจะกดเพิ่มคำถามครับกดเข้าไป พิมพ์คำถามที่คาดว่าลูกค้าจะถามบ่อยๆนะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้ตรงคำถาม ที่พบบ่อย ข้อดีก็คือสามารถเพิ่มรูปภาพเข้าไปได้ด้วยนะครับกดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมกำลังไปที่ภาพประกอบ โอเคเลยครับพอดีเลย แล้วก็ สามารถเพิ่มปุ่มได้ด้วยนะ เพิ่มปุ่มตัวนี้อาจจะเป็นปุ่มเว็บไซต์นะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมจะใส่ลิงก์ไลน์นะ พิมพ์ข้อความของลิงก์ก่อนอย่างเช่น แอดไลน์คลิกที่นี่อะไรอย่างนี้นะครับโอเคแล้วก็ใส่ลิงก์เข้าไปนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดบันทึก กดบันทึกด้านบนอีกรอบนึง แล้วก็มาบันทึกด้านล่างอีกรอบหนึ่งครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่าหน้าตาที่เราตั้งค่าไว้เนี่ย มันจะออกมาเช่นไรนะครับผม เดี๋ยวเราไปที่เพจเขาเลยดีกว่า แล้วกดส่งข้อความปึ๊กเข้าไป สังเกตว่า มันจะมีคำถามขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้ สมมติว่าลูกค้าคลิกถามคำว่ารีเมอร์ราคาเท่าไหร่ เรากดเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับคำตอบก็จะเด้ง โอเค ตอนนี้คำตอบเด้งแล้วด้านบนนะ อาจจะต้องไปดูที่ Messenger นะครับ โอเคนะครับ ใน Messenger มาแล้วครับ นี่ฮะที่เราถามเมื่อกี้นะ นี่มาเรียบร้อยแล้ว คำถามที่เราตั้งไว้ว่ารีเมอร์ราคาเท่าไหร่ แล้วก็มีคำตอบว่า ราคา 1,250 บาท ซื้อ 1 แถม 1 นะครับ และมีรูปภาพประกอบด้วย และก็ยังมีคลิกสอบถามทางไลน์ได้ด้วยครับ ลองคลิกไป ลูกค้าก็จะสามารถทักเราทางไลน์นะครับ ก็จะทำให้ ความมั่นใจลูกค้ามีมากขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับการตั้งค่าการตอบกลับอัตโนมัตินะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับทำได้ไม่ได้ยังไงก็ คอมเมนต์ถามในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ